ยังไงอะคะงัด งัด
งัด งัดข้างเรือ
โทรศัพท์ระวังตกน้ำ
โอเคชินใจโอ ลงเรือแล้ว เอียงหน่อย
เห็นไหมมันจะเอียง
เรือ ปล่อยยาวลากบิดนิดนึงดีใช้เบียดตัวเองเลย ปล่อยยาวบิด ดีมากปล่อยยาวแล้วบิดช่วยเลยไม่ต้องให้เขาข้างล่างเขาเห็น สวย ไปได้ตลอดแล้ว
เดี๋ยวตอนถ่ายเราจะเริ่มแต่ตรงนี้ครับ เริ่มแต่ตรงนี้ไล่ไป
Location
เนี่ยตอนถ่าย
สวยอ่ะ
เร่งหน่อย วาดให้ไปฝามือวาดให้ไปฝามือ
เออ
พอพอพอพายสาวยาวแล้ว
อยู่คนเดียวบนเรือถอดแมส
คัดเรือด้วย
ได้
คัดเรือ คัดเรือพายแล้ว
แรงบอก